กับผม Gamer TV วันนี้เราจะมาเล่นเกม piano กันนะครับ เกมอะไรไม่รู้ นี่ฮะ เราจะเล่นด่านอะไรดี ด่านอะไร จะเล่นด่านที่หกสิบเก้าฮะ เช่นเดิมครับโกงฮะ มาศูนย์เพชรหมดเลย คนเห็นไหม สิบเก้า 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 ไม่ใช่ นี่หกสิบ นี่ครับ ผมจะลองเล่น เคยเล่นมาแล้วแหละ นี่ฮะ เราจะเล่นกันนะฮะ ให้โหลดโทรศัพท์ดู ไม่มี intro นะ นี่ผมจะเล่น intro นะ ไม่เก่งเท่าไหร่หรอกฮะผมกาก นี่ไง พูดยังไม่ทัน นี่ฮะ ใครอยากได้เว็บโกง เพจโกง เดี๋ยวผมโพสต์ลิงก์ไว้ใต้ล่างครับ เช่นเดิมฮะ นี่ฮะ เล่นด่านสุดท้ายแล้วฮะ โคตรเร็วฮะ แต่ต้องมีต้องเล่นไม่ชินนะ ผมเล่นจนชินแล้ว แต่ผมก็ไม่เก่งหรอก ผมก็กากเลย อ้าว นั่นไง นี่ฮะ ใครอยากได้ผมโพสต์ไว้ใต้ล่างฮะ นี่ ไม่มีอะไรฮะ นี่ นี่ นี่ฮะ มารีวิวกันนะ เอาด่านแรกเลย จะได้สามมงกุฎหรือเปล่า จะดูกัน เฮ้ย เอาด่านอื่นดีกว่า เอาด่านสิบหกอ่ะ สามมงกุฎไม่ได้ไม่รู้กัน เวลาแคสเกมนี่ฝีมือมันตกนะ เป็นไรไม่รู้ ตื่นเต้นเกินนะ ทำไมมันช้าจังวะเนี่ย ขนาดช้าอยู่เลย เดี๋ยวพิมพ์ด่านไว้ใต้ล่าง เอา ปิดปิด เอาไม่ได้ โทษนะฮะ ฝีมือกากฮะ อันนี้ผมก็มารีวิวแค่นี้ใครอยากได้ลิงก์เพจโกงก็เดี๋ยวผมโพสต์ไว้ใต้ล่างนะครับสำหรับวันนี้ขอลาไปก่อนนะครับ ฝากกดไลค์กด subscribe ด้วยนะครับ